I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่จ้า ตำปูม้าหรือว่ายำปูม้าเนาะจ้าเนาะพ่อพี่น้องจ้า ผักเครื่องเคียงก็ไม่มีหลายๆจ้า ผักกระถินจ้าพ่อพี่น้อง แล้วก็มะเขือพวง <laughs> แล้วก็เม็ดกระถินจ้า หน่อยนึงเนาะ แล้วก็ถั่วพู ไม่มีอะไรมากมายจ้ะพ่อแม่น้องจ๋า มากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆด้วยกันจ้ะ ก่อนอื่นเลยสาวโคราชก็ต้องขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนด้วยจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งๆให้สาวโคราชด้วยจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโคราชได้ทำคลิปต่อไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มา มาจ้า มากินกับสาวโคราช มาร้องรำทำเพลงนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย เม็ดกระถินโรยเลยจ้ะ มาจ้า โอ้ย ขออนุญาตซดน้ำก่อนเด้อจ้ะเด้อ น้ำฉ่ำมากเลยจ้ะพ่อแม่น้อง อร่อย นี่เลยจ้ะ ปูยั่วๆ กินข้าวกินน้ำกันหรือยังเนาะ มา มาจ้ะ ตัวป่วนมาแล้วจ้าพี่น้อง
Mamma. Aj. Mamma.
อือหือ
Pappa, kolla inte slut.
Inte slut, เดี๋ยวมาม่า fix อะ อยากกินข้าวโพดจ้ะพี่น้อง ไอ้ข้าวโพดคลุกเนยจ้ะ ไปหาป๊าป๊าก่อนไปเดี๋ยวแม่ทำให้กินเนอะ
Nej, pappa. Nej, nej, nej.
ฉ่ำมากเลยจ้ะพ่อพี่น้อง อร่อยจ้ะ สงสัยพ่อบอก <laughs> เขา ข้าวโพดหมดแล้ว <laughs> เขาก็เลยมาหา เนื้อเน้นๆเลยจ้ะพ่อพี่น้อง
Mamma, Pappa Jon. Pappa Jon. Mamma.
โอเค เดี๋ยวทำให้ครับ
Ja.
รอแม่ก่อนนะ
A skeleton. Skeleton.
อย่าถือสาด้วยนะบอกพี่น้อง
Skeleton. Skeleton.
มีตัวป่วน
Skeleton. Skeleton. Pesaka. Skeleton. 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 A custard. Skeleton. Skeleton. Zombie not. Zombie. Zombie. Carnot. Zombie. Zombie. Gaslat. Zombie. Zombie. Gaslat. Zombie. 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 I wish, I wish, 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 Mama, let the ball. Let the ball.
กินอยู่นี่ไง นี่ไงปูแม่กินอยู่
Okay. Nancy.
มายืนทางเนี้ย
Okay.
เอาพี่น้องจ๋า
Mama, Atta. Mama. Sibo.
นี่ไงปูเห็นปูไหมเนี่ย ปูอร่อย กินอยู่เห็นไหมอร่อยมากเลยครับ
Happy. Don't. Bo jättegott.
วิลเลียมลองชิมไหมล่ะ
Mamma. Nej. Nej, not me. No. It's not bo. Nej. Kom, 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 kom.
ไปขี่รถเล่นไป
Kom, kom.
ไปขี่รถเล่นไป
Okay. Kom, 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 kom.
เดี๋ยวแม่ทำให้กินนะครับ
Okay.
ไงพี่น้อง อยากกินข้าวโพดคลุกเนย น้ำยำฉ่ำมากจ้ะพ่อพี่น้อง เปลือกมะนาวอร่อย ถึงใจเลยจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า อร่อยมาก เนื้อปูแบบเยอะมาก สุดยอดจ้ะพ่อแม่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้สาวโคราชขอลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า